จุดเสื่อมของพรรคประชาชนที่เกิดจากการดูแคลนทหารผู้เสียสละ นายสหัสวัตร คุ้มคง สสพรรคประชาชน โพสต์เฟซบุ๊กว่า สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง และทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอด ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นตีนนี่จะไม่ใช้โอกาสนี้ สร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง อย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ ภาษาที่ไร้หัวใจเช่น กองทัพส้นตีน อย่าเชื่อทหาร หรือสิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง คำเหล่านี้สะท้อนความเป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพ และดูแคลนผู้เสียสละ ประชาชนที่เคยเชื่อในพรรคประชาชน เริ่มตั้งคำถามว่า ฝ่ายประชาธิปไตยไม่สามารถให้เกียรติคนตายในสนามรบได้เลยหรือ คำหยาบคายของสสพรรคประชาชนกำลังเป็นชนวนให้ประชาชนจำนวนมาก เริ่มโน้มเอียงไปสู่ฝ่ายที่พวกเขาเคยตั้งข้อรังเกียจ นั่นคือฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพราะในยามที่แผ่นดินถูกท้าทาย และทหารตายเพื่อชาติ พรรคที่อ้างตนว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ไม่เพียงไม่แสดงความเคารพ หากยังใช้ภาษาที่เหยียดหยามอย่างชัดเจน พรรคเพื่อไทยที่อ้างว่าอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ที่มีทักษิณอยู่เบื้องหลัง และมีบุตรสาวเป็นหัวหน้าพรรค และนายกรัฐมนตรี กำลังถูกจับตาว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นตอของสาเหตุการปะทะชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อมีคนล้มตายจากการปกป้องแผ่นดิน ผู้คนกลับเห็นเพียงคำพูดที่เหยียดหยาม มากกว่าความเข้าใจหรือให้เกียรติ เมื่อเลือดทหารยังไม่ทันแห้ง แต่ถ้อยคำเหยียดหยามกลับถูกโพสต์อย่างเยาะหยัน มันคือการแทงแผลสดของชาติด้วยปลายคีย์บอร์ด นี่คือจุดเสื่อมของพรรคประชาชน ที่ไม่รู้ว่าเสียงปรบมือในโซเชียลไม่มีทางดังกว่าเสียงสะอื้นของชาติ